สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเป็นแท่งที่ 3 ก็สักประมาณ 1,000 จุดนะฮะประมาณ 1,000 บวกลบนะฮะแบบนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อ แต่ก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นก็อยู่ในอีกนิดหนึ่งนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งโดจิไปนะแท่งเล็กๆ สั้นๆเท่านั้นนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ก็ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นจะน้อยแล้วนะครับ หากเขา วันนี้นะหากเขาปิดแท่งแดงเขาก็จะกลับเป็นตัวกลับตัวในโซนซูเปอร์นะครับถ้าใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมามองออกว่าจะมีการเดินทางมีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนต่อนะครับ ส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นโมเมนตัมที่หดตัวกลับหาศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับศูนย์แล้วก็คือยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะฮะกรอบ sideway ของโมเมนตัมระยะกลางยังไม่หลุดนะฮะยังไม่หลุดไปไหนเลย นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงแล้วนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรง และก็ลดลงบ้างตามกลไกของตลาดเป็นเรื่องปกตินะครับนะฮะเพราะว่าเกิดจากเอฟเฟกของข่าวเนาะนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้ก็จะขอพักตัวอีกสักนิดนึงก่อน แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ นะครับนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะไปไหนไกลนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานะครับ เดินทางมาแล้วตรงนี้เลยเนาะนะครับ 12 แท่งก็ประมาณ 5,000 กว่าจุดนะครับนะฮะแบบนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ขอพักตัวก่อนนะผลปรากฏว่าก็พักตัวแล้ว Sto ทำ super ทิ้งไว้ เราสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แล้วก็ทำ higher high จริงๆเห็นไหมฮะนะฮะส่วน สัญญาณระยะใกล้นะฮะระยะใกล้ก็ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะฮะมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็มีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะค่อยๆไหลขึ้นไปแล้วนะฮะค่อยๆไหลขึ้นนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ เกือบรุนแรงนะรุนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะอยากจะขึ้นได้อีกชุดหนึ่งนะครับนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณ ที่เกิดนะครับตามระบบจริงๆนะฮะก็อยู่ตรงนี้เนาะนะฮะตรงนี้ก็เดินทางมาแล้ว 49 แท่งก็ประมาณ 5,000 กว่าจุดอาจจะมีการโดนตรงนี้นะฮะเอฟเฟกของข่าวตรงนี้อาจจะมีการปิด position ไปนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับมีโอกาสกำลังพักตัวก่อนมีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดผลปรากฏว่าพักตัวจริงๆนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปตามรอบสัญญาณที่เป็น pattern trend ที่ถูกต้องนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ก็ อยู่ในบริเวณการพักตัวก่อนนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นลงนั้นมีพอๆกันเนาะนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมที่หดตัวกลับหาศูนย์ก็คืออยู่ในการพักตัวของชุดนี้นะครับชุดนี้เกิดตั้งแต่บริเวณนี้นะครับ คืนนี้นะฮะแล้วตอนนี้ก็อยู่ในกรอบพักตัวมา2วันแล้วเนาะนะฮะเมื่อวันศุกร์ก็พักตัวนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังคงเป็น sideway up นะครับเพราะว่าเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแรงซื้อก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงไหมฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตอนนี้เกิดอาการเหมือนกับจะเบรกย่อเนาะเบรกย่อหรือว่าเบรกพักตัวนะครับรวมๆกันแล้วมันมีโอกาสที่จะพักตัวค่อนข้างเยอะนะครับแบบนี้นะฮะเพราะยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway up เล็กๆเท่านั้นที่แรงกระชากพวกนี้เกิดจาก action market นะครับ ใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับนะฮะผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับแล้วก็ประเด็นนะครับเพราะว่าหลังเอฟเฟกแรงๆแบบนี้นะครับอาทิตย์ที่แล้วเกิดเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะรุนแรงตามที่เราวางแผนกันไว้แล้วเนาะนะฮะจันทร์อังคารพุธนะครับเราจะไม่ค่อย กราฟจะไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่ผลปรากฏว่าก็ไปได้แค่นี้นะเอฟเฟกก็แรงวันพฤหัสกับวันศุกร์ถูกไหมฮะแบบนี้นะครับเอฟเฟกที่แรงตามแผนที่เราวิเคราะห์กันไว้นะฮะทีนี้ภายในอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้ก็เกิดเอฟเฟกเขาเรียกว่าอาทิตย์หลังเอฟเฟกนะครับทั้งเลือกตั้งทั้ง Nonfarm ทั้งประกาศดอกเบี้ยนะครับอาทิตย์นี้นะฮะการเคลื่อนที่ของกราฟจะหยุดเป็นกระจุกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเรียกว่า demand effective นะฮะ expansion ใครเรียนไปแล้วนะครับก็น่าจะพอมองทางออกแล้วนะฮะอาทิตย์นี้ปัจจัยกระทบต่างๆนะครับก็ มีไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็มีทั้งปัจจัยหนุนนะฮะแล้วก็ปัจจัยที่ขัดแย้งกับสัญญาณนะครับดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟภายในอาทิตย์นี้นะครับก็มีโอกาสที่จะไม่ไปไหนไกลสักเท่าไหร่นะครับอาจจะอยู่ในกรอบที่เป็นของรอบก่อนหน้านั้นนะครับกรอบ sideway ก็อยู่สักประมาณ 1,000 2-3,000 จุดนะครับส่วน Money Management นะครับในอาทิตย์นี้นะครับใน Time Frame นี้นะครับค่อนข้างจะมีเยอะนิดนึงเผื่อไว้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเอฟเฟกค่อนข้างจะรุนแรงเนาะถูๆไถๆก็ 7-8,000 จุดนะครับแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ